มันมีรถ SUV หรือว่ารถครอบครัวนี่แหละนะครับ ขับมาจากทาง ฝั่งขวา นะ แล้วก็มาชนรถพ่วง ตายายสองคน นะยายซ้อนท้ายเสียชีวิต ตาบาดเจ็บสาหัส นะครับ แล้วรถคันนั้นเนี่ย มันก็หนีจากจุดเกิดเหตุนะครับ นะไปนู่นห่างกันจากจุดนี้ไปเนี่ยไปทางเมืองมุกดาหารนี่ประมาณเกือบ 10 กว่ากิโลนะครับไปจอดทิ้งไว้ในป่า ผมก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามันมีรถ ต้องสงสัยที่ชนคนนี่แหละไปจอดไว้ตรงนู้นก็เลยไปดู พอไปดูเสร็จเนี่ยนะครับพอไปดูเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเบาะหลังนะครับเนี่ยเบาะหลังประมาณนี้เบาะหลังประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ มันถูกพับลงเหมือนคล้ายๆว่ามันพร้อมที่จะขนของอะไรสักอย่าง นะ ตรงเบาะหลังคนขับเนี่ยมีโคลนนะฮะคล้ายๆโคลนที่มันเป็นถูกน้ำมา ผมสันนิษฐานว่าเป็นโคลนที่ถูกน้ำแถวๆฝั่งแม่น้ำโขง ใจคิดแล้วว่า ถ้าเกิดมันชนคนตายแล้วมันไม่จอดเนี่ยมันต้องมีสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ เขาก็เลยให้ตำรวจทำการค้นรถนะครับพอทำการค้นรถเสร็จเนี่ยนะครับ ค้นรถเสร็จเนี่ยไปเจอโทรศัพท์มือถือ ของคนที่ก่อเหตุขับรถชนคน ไปเจอโทรศัพท์มือถือ ไปเจอ กระเป๋าสะพาย นะฮะซึ่ง นะทีมอมรินทร์ถึงแล้วเนี่ย ไปเจอกระเป๋าสะพายซึ่ง นะข้างในมียาไอซ์และอุปกรณ์การเสพนะครับนะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ตอนนี้ก็ ไปไปกลับกลับนะครับ ระหว่างตัวเมืองกับบ้านผมนะฮะเมื่อคืนนี้ก็นอนปั๊มครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนปั๊มนะครับนะ นอนรอดูเหตุรอดูสถานการณ์ต่างๆนานานะครับ คือปีนี้ ตั้งใจนะครับมีเป้าหมายว่า จะทำงานข่าวแบบจริงจังนะครับข่าวสารเนื้อเรื่องราวอุบัติเหตุ <coughs> โน่นนี่นั่น จะไม่ให้มันตกนะครับก็เลย แต่ก่อนอะเช่าในเมืองแล้ว ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็คุ้มอยู่นะครับนะ นะเพราะตอนนั้นเราไม่มีรถยนต์ไงเรามีมอไซค์ ก็เช่านะครับ เช่าอยู่พักหนึ่งก็อยากกลับมาอยู่บ้านนะครับ อยากกลับมาอยู่บ้านแต่1 ปีที่ผ่านมาก็ได้ทบทวนตัวเองว่า เรา ปีนี้เราจะจริงจัง ปีนี้เราจะจริงจังกับงานข่าวให้มากขึ้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่า เดือนมกรานี่แหละนะครับเดือนเกิดนี่แหละเป็นเดือนที่ดีและในการเริ่มต้น นะ ในสิ่งดีๆในสิ่งที่ต้องทำนะครับ สนามข่าวที่มุกดาหารเป็นสนามข่าวที่ ถามว่ายากไหม มันยากสำหรับผม นะ ยากสำหรับผมหนึ่ง ที่มันยากเพราะว่า ผมเนี่ยกับหน่วยงานราชการ ไม่ค่อยได้คุยกัน สอง ผมกับเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ศุลกากรหัวหน้าด่านหรือว่าหัวหน้า หน่วยงานของราชการเนี่ยผมไม่ได้ค่อยคุยนะครับ นะ ผมไม่ค่อยได้ เอาตัวเองไปคุกคีนะครับนะ เอาตัวเองไปคุกคี ผมไม่ได้ไปอยู่กับเขาแบบประมาณว่า นำเสนอตัวเองเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยยาก ในการที่จะขอข้อมูล ในการที่จะขอภาพในการที่จะ เข้าไปปฏิสัมพันธ์กับองค์กร มันเป็นเรื่องยากเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ อะไรกับใครมากมายนักนะครับนะ1 ปีที่ผ่านมามันก็เลยเป็นอะไรทำงานเลยลำบากนะครับ แต่ปีนี้ <coughs> ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ไปสุงสิงกับหน่วยงานราชการครับนะ <coughs> ผมไม่ค่อยได้ไป อะไรเท่าไหร่นะครับ พี่ใหม่ก็สู้นะครับนะสู้ ทุกคนต้องสู้ครับพี่นะครับมันก็สู้ในแนวทางของใครของมันนั่นแหละครับนะ ต่างคนก็ต่างสู้นะครับ สู้เพื่อชีวิตของตัวเอง สู้เพื่ออะไรที่มันดีกว่านะครับ ก็เห็นหลายคนไปสู้เพื่อชีวิตคนอื่น ไปสู้เพื่อให้ตัวเอง มีหน้ามีตาในสังคมที่ตัวเองมีก็มีอยู่ มันก็เป็นการสู้นั่นแหละครับ นะ ต่างคนก็ต่างสู้ นะ บางที ไม่สู้ก็ได้นะ อยู่แบบเราอยู่เราก็ไม่สู้นะครับนะ คำว่าสู้ๆเนี่ยนะครับ มันสู้มาตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนแล้วครับ สู้เพื่อชีวิตของตัวเอง สู้เพื่อปากท้อง สู้เพื่อศักดิ์ศรี สู้เพื่อแสดงความเป็นตัวตน สู้เพื่อ การมีหน้ามีตาในสังคมแต่ละคนสู้ไม่เหมือนกัน นะ บางคนก็สู้เพื่ออยากมีตัวตน ก็สู้ครับนะ แต่ละคนก็สู้แตกต่างกันออกไปนะครับ แตกต่างบริบทกันออกไป นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะสู้ นะ พี่คนคบหมานินทาเด็กนะครับของขอแสดงแล้วกัน <laughs> ก็ แล้วแต่พี่คบหมานินทาเด็กจะพิมพ์แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าหมายถึงใครหมายถึงผมหรือว่าหมายถึงใครผมไม่รู้นะพี่นะเอานั้นก็ตามนั้นแหละอยากให้พิมพ์ <laughs> ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสวันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ นะไม่ซีเรียสพี่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ให้พิมพ์ไปเลยพี่ไม่มีปัญหาก็ แต่ละคนมันก็สู้แตกต่างกันออกไป นะ ผมก็สู้ในแนวทางผม ในแนวทางในการทำข่าวของผมนั่นแหละ แม้ว่ามันจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะต่ำต้อยในสายตาของคนหลายๆกลุ่มนะครับ แต่ผมก็ยังยืนยันแล้วก็จะทำอาชีพนี้ตลอดไปนั่นแหละนะครับ ครับนะ ยืนยันและก็จะทำอาชีพนี้ตลอดไปในสิ่งที่ผมต้องการ เมื่อเราทำอะไรหลายหลายอย่างแล้วเนี่ยนะครับ เหมือนจะเครียดไม่เครียดพี่ไม่เครียดนะครับไม่เครียดนะครับ เมื่อเราจะทำอะไรหลายๆอย่างมันก็ได้อยู่ในแนวทางของที่เราต้องการนะครับ ไม่เครียดพี่ คุยกันไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยตอนนี้ผมก็จะสู้ต่อนะฮะพอดีเห็น พี่ใหม่นะ พี่ใหม่แกขึ้นมาพิมพ์ว่าสู้ๆนะครับก็เลยคุยเรื่องสู้ให้แกฟัง ว่าแต่ละคนมันสู้แบบไหน สู้อะไรสู้ยังไงนะครับ ก็ได้หัวข้อคำว่าสู้ๆมา <laughs> เห็นแกมาพิมพ์นะครับ นะ ก็ตามนั้นเราสู้คนขี้โกงและเอาพวกมิจฉาชีพมาประจานเนาะแสวง ตามนั้นครับพี่ <laughs> แล้วแต่พี่ใหม่จะสู้ เนี่ย คือบริบทของพี่ใหม่ นะไม่ใหญ่ใหม่เนี่ยนะแกสู้แนวนี้ก็ให้แกสู้ไปของแกนั่นแหละนะครับนะ เก่งแท้ครับไปอ่านไปมัน เนี่ยพี่ขับประมาณ40ผมขับไม่เร็ว ตอนนี้ นัดทีมอมรินทร์ไว้ที่สภ.คำปะหลาย ซึ่งสภ.คำปะหลายห่างจากบ้านผมไปเนี่ยประมาณ4 กิโล ผมนัดทีมน้องแนนไว้เดี๋ยวไปหาเขาก่อน ระหว่างนี้ก็เลยไลฟ์สดไปคุยไป ขับประมาณ40นะ ใครเป็นโจรหลอกลวงคนเราเล่นหมดอ่ะ ตามนั้นครับนะ ระหว่างเนี้ยก็เลยขับไปก็เลยไลฟ์สดไปเพราะว่า ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากต้องการแค่ว่าไปหากลุ่มเป้าหมายแล้วก็คุยกับพวกพี่ไปแล้วก็ จะมาไลฟ์สดนี่แหละนะครับ คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่9 ตอนเช้าของวันที่ ตอนเช้าวันที่9ประมาณ6 โมง มันมีรถ SUV หรือว่ารถครอบครัวนี่แหละนะครับ ขับมาจากทาง ฝั่งขวา นะ แล้วก็มาชนรถพ่วง ตายาย2 คน นะยายซ้อนท้ายเสียชีวิต ตาบาดเจ็บสาหัส นะครับ แล้วรถคันนั้นเนี่ย มันก็หนีจากจุดเกิดเหตุนะครับ นะไปนู่นห่างกันจากจุดนี้ไปเนี่ยไปทางเมืองมุกดาหารเนี่ยประมาณเกือบ 10 กว่ากิโลนะครับไปจอดทิ้งไว้ในป่า ผมก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามันมีรถ ต้องสงสัยที่ชนคนนี่แหละไปจอดไว้ตรงนู้นก็เลยไปดู พอไปดูเสร็จเนี่ยนะครับพอไปดูเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเบาะหลังนะครับเนี่ยเบาะหลังประมาณนี้เบาะหลังประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ มันถูกพับลงเหมือนคล้ายๆว่ามันพร้อมที่จะขนของอะไรสักอย่าง นะ ตรงเบาะหลังคนขับเนี่ยมีโคลนนะฮะคล้ายๆโคลนที่มันเป็นถูกน้ำมา ผมสันนิษฐานว่าเป็นโคลนที่ถูกน้ำแถวๆฝั่งแม่น้ำโขง ใจคิดแล้วว่า ถ้าเกิดมันชนคนตายแล้วมันไม่จอดเนี่ยมันต้องมีสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ เขาก็เลยให้ตำรวจทำการค้นรถนะครับพอทำการค้นรถเสร็จเนี่ยนะครับ ค้นรถเสร็จเนี่ยไปเจอโทรศัพท์มือถือ ของคนที่ก่อเหตุขับรถชนคน ไปเจอโทรศัพท์มือถือ ไปเจอ กระเป๋าสะพาย นะฮะซึ่ง นะทีมอมรินทร์ถึงแล้วเนี่ย ไปเจอกระเป๋าสะพายซึ่ง นะข้างในมียาไอซ์และอุปกรณ์การเสพนะครับนะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยตำรวจแกะรอยจากมือถือ นะ แกะรอยอาจจะแกะรอยจากเบอร์อะไรทุกอย่างนี่แหละนะครับ ไปตามจับคนที่ก่อเหตุเนี่ยได้อยู่ที่อำเภอคำชะอีห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณเกือบ50 โลนะครับ พอเขาบุกจับเนี่ยต้องตกใจครับไปเจอยาบ้าประมาณ7 กระสอบ นะ7 กระสอบก็รวมแล้วประมาณ3 ล้านเม็ดเว้ย นะ ประมาณ3 ล้านเม็ด พอมาเจอประมาณ3 ล้านเม็ด นะเจอ3 ล้านเม็ดเสร็จ นะ ก็เลยขยายผลไปจับเพื่อนมันอีกประมาณ3 คน รวมแล้วประมาณ4 คนจับได้4 คนนะ จากเหตุชนคนเนี่ยครับ มันชนตรงนี้เลยนะพี่มันชนตรงปั๊มปตทเนี่ยนะ ชนตรงปั๊มปตทเนี่ยนะเนี่ยจากจุดเนี้ยจุดเนี้ยจุดเนี้ยเนี่ยจุดทางเข้าเนี่ยลากมาไกลถึงร้านส้มตำไก่ย่างวิเชียรเนี่ยครับประมาณเกือบ50 เมตรนะ นะครับ เขาเพิ่งจับมาได้เมื่อวานนี้นะครับจับได้เมื่อวานนี้เราก็เลยติดตามข่าวมาเรื่อยๆ ป้าวันนี้นัตตี้มาเนนมา ปะโถ อะไรพวกนี้มันจะมารวมกันที่นี่วะ เออ แก๊งนี้ทำไมมารวมกันที่นี่อ่ะ ลองโทรหาสารวัตรใหญ่กันเลยไหมล่ะ เนี่ยมาเตะบอลกันเล่นเฉยไม่ได้มาทำงานหรอกครับแก๊งเนี้ย